มาผู้โมงเอ๋แต่ผู้ไงค่ะ
อืม อ๋อรู้เนาะ
ประมาณสองตัวตัวว่ามีเดี๋ยวก็มีอะไรเขาว่าเนี่ยค่ะแต่ว่าไม่ได้ย่างข้าววันป่าเนี่ย
อ๋อเออ อ๋อ
แล้วก็สิ้นเสียงค่ะนั่น
อ๋อเออวันไปหมดเลยเนาะ
อยู่ในเวียงในยังไว้ค่ะฝนตกไหน
อืม
ในวันกาดย่อมเอ่ยเนี่ยก็เอ่ยก็ตีผู้ว่าปีใหม่ใจเอาตีเทศวันไหนเนี่ย
อืม
อันนี้ก็
อ๋อเออใช่กันเนาะเออ
เพื่อนตั้งเอา
อ๋อค่ะเข้าใจค่ะค่ะ
เออ อ่ะก็เลยเนาะอันนั้นก็ดูเยอะแน่เนาะ
อ๋อค่ะมาดูกัน
อ่านั่นเนาะก็ปันป้อนกันเนาะ
อ๋อค่ะ
เออเจอกันนะก็ยินชมนะผู้ปกผู้คนนะทั้งผู้ปกเป็นปังป้อยเอ่อทั้งลูกเทนทั้งสังเสงนะมา ตกตัวเอ็นก้าแล้วมาดูทานตัวเนี่ยนะครับอ่าให้ การเฮ็ดการสร้างกุศลกุเติงเนี่ยก็ให้งานลมๆอ่างานลมๆเดียวกัน ดีๆงามๆเสียอย่ามีอันของอันคำนะนะปล่อยเขาอันเป็นคนแล้วก็อาจจะตนมันกันก็คนนะสัพพิติโยวิวัสสันตุสัพพะโรโควินัสสันตุมาเตภวะตันตริยสุขิติกายุโกภวะอภิวัฒนาสิริจันจังวุฒาภาสายนัสตารธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง อ่าเขาก็รู้เนาะ อ๋อ อ่ามีเนาะอ่าเขาจะของมาเนาะ อ่าปันสติอันแทงปกายจะสัตยามันเกิดเจ็ดสิบเจ็ดปี
อ๋อ
อ่ามาขับซ้อมที่เฮานะอ่าที่จะก็ขับซ้อมในกุฏิมีตั้งกินแล้วก็มาดูมาตามปนอตเสนะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ อ๋อค่ะค่ะ อ๋อค่ะค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
อ่ายังรัดในตะกาวันนากับตะกานาคำเขาคง
อ๋ออ๋อค่ะ
เสียงกองเสียงมองไตหมอหลังผู้ตังเอ้ยพี่น้องไตโทบกันโมนขึ้นซื้อก็เปลี่ยนใจกันเฮาเจอเฮ็ดสั่งก็แห้งเตอพี่น้องไตพร้อมเพลงกันต่อสู้สู้ปาน พี่น้องวันเมืองไตเขาเมื่อสูงเสกำคาเฮ็ดให้เมืองไตลงเฮาเมื่อสูงเสดานอ คือได้เฮาหาดื้อส่งกำเป็นลองดังหายเป็นลองวันเมืองคืนใหญ่แถมซอยเฮ็ดว่าเป็นใจเก็บเป็นลองคือได้เฮาก็แก่เปิ้นเฮ็ดให้ใจได้คืนปนเปิ้น
ใจสูงเลยคือเฮาวันใจจึงถึงถึงอย่าให้เธอเปิ้นเก่าเฮาเลยโตผัดทำเอาคุณพรเลยพอหันเลย สังเป็นคนเฮาเลยถูกสร้างตะวันเมืองสูง
พี่น้องวันเมืองไทยเฮาเมื่อสุขสีกำคา
พี่น้อง
เฮ็ดให้เมืองไทยลงเฮาเมื่อสุขสีตาโน คือไทยเฮาเฮาตื่นสู่กำเป็นลองตั้งหายเป็นลองวันเมืองคืนเดินจับซอยเฮ็ดว่าเป็นใจแก่เป็นลองคือไทยเฮาต้องเตรียมปืนเฮ็ดให้ไทยเลยคืนปนเปิน จึงปล่อยไปไว้มาเฮาอย่าเป็นคนเย็นสอนคือเฮาเฮาหมอหาเสือคือเก่า
หายจองไปคุยเฮาตักถูกเลยโปซาอำสู้บ่เฮาอำเป็นอำเป็นลืมใจ
พี่น้องวันเมืองไทยเฮาเมื่อสุขสีกำคาเฮ็ดให้เมืองไทยลงเฮาเมื่อสุขสีตาโน คือไทยเฮาเฮาตื่นสู่กำเป็นลองตั้งหายเป็นลองวันเมืองคืนเกิดจำซอยเฮ็ดว่าเป็นใจแก่เป็นลองคือไทยเฮาต้องเตรียมปืนเฮ็ดให้ไทยเลยคืนปนเปิน เฮ็ดให้ไทยเลยคืนปนเปินเฮ็ดให้ไทยเลยคืนปนเปิน พี่น้องมีที่เมืองเลยก็ถึงแลเฮาตั้งยิงตั้งใจ ไว้ไว้เฮาพร้อมกันมาอย่าปีเป็ดกันแลคือสื่อนาย พี่น้องเฮาพร้อมกันมามาแลคือได้เฮาเฮาขึ้นเลย
ก็ลาอำว่าเฮามาตั้งสิ่งตั้งลงเฮาพร้อมเพลงกัน ลูกตื้อขึ้นมาเลก็ ยิ่งใจอายหลายนา
พี่น้องมีที่เมืองเลยก็ถึงแลเฮาตั้งยิงตั้งใจ
พี่น้องมีที่เมืองลาก็ถึงแล้วตั้งยิ่งตั้งใจ ไว้ไว้เฮาพร้อมกันมาอย่าปีเป็
มือในวันหนึ่งมือหน้ามีกามีขันเอาพร้อมเพลงกัน หนุ่มหายใจยิงดังสิ่งเอา เฮาลีเสเมอขึ้นเก่า พี่น้องมีที่เมืองเลยก็ตื่นแลเฮาตั้งยิงตั้งใจ พี่น้องมีที่เมืองเลยก็ตื่นแลเฮาตั้งยิงตั้งใจ พี่น้องมีที่เมืองเลยก็ตื่นแลเฮาตั้งยิงตั้งใจ
พี่น้องมีที่เมืองเลยก็ตื่นแลเฮาตั้งยิงตั้งใจ ไว้ไว้เฮาพร้อมกันมาอย่าไปแปดกันเลยคือเสือลาย พี่น้องเฮาพร้อมกันมามาเลยคือไทยเฮาหาคืนยา
ก็เลยอำว่าเฮาหาตั้งเสียงตั้งโลเอาพร้อมเพรียงกัน ตื่นขึ้นมาแลก็เฮา ยิงใจอายหลายงาน
พี่น้องมีที่เมืองไทยก็ตื่นแลเฮาตั้งยิงตั้งใจ
พี่น้องมีที่เมืองเลยก็ตื่นแลเฮาตั้งยิงตั้งใจ ไว้ไว้เฮาพร้อมกันมาอย่าปีแปดกันแลคือสื่อลาย พี่น้องเฮาพร้อมกันมามาแลคือได้เฮาเฮาคืนเยอะ
เมื่อในวันหนึ่งเมื่อหน้ามีกามีคาเฮาพร้อมเพรียงกัน หนุ่มหายใจยิงกันเสียงเฮา เฮาลีเสมอคืนเก่า
พี่น้องมีที่เมืองเลยก็ตื่นแลเฮาตั้งยิงตั้งใจ พี่น้องมีที่เมืองเลยก็ตื่นแลเฮาตั้งยิงตั้งใจ วันในเป็นวันเย็นเยอะพี่น้องเฮาจากได้เลยมาโฮบทบกัน จากได้เลยฮักเมืองไตให้มักมีคืนเยอะอย่าให้ไหลตกพาน
วันในเป็นวันยิ่งใหญ่ซึ่งจึงเฮาจะได้ให้มันสูงขึ้นใหญ่ เกี่ยวเสือใจ พี่น้องไต อย่าไว้ใจเหตุให้ใจหายลาย
คือไต พี่น้องเฮา จากไต
ปีเหตุเฮาซึ่งจึงได้เป็นไต
เฮาซึ่งจึงได้เป็นไต
วันในเป็นวันยิ่งใหญ่พี่น้องเฮาจะได้เลยมาพบพบกัน
จากได้เลยฮักเมืองไตให้มักมีคืนเยอะอย่าให้ไหลตกพาน
วันในเป็นวันยิ่งใหญ่ซึ่งจึงเฮาจะได้ให้มันสูงขึ้นใหญ่
จ่อซื้อใจ พี่น้องไต
อย่าไว้ใจเหตุให้ใจหายลาย
ไต พี่น้องเฮา จากไต เฮ เฮาซึ่งจึงได้เป็นไต เฮ เฮาซึ่งจึงได้เป็นไต วันในเป็นวันเย็นเยอะพี่น้องเฮาจากได้เลยมาโฮบพบกัน จากได้เลยฮักเมืองไตให้มักมีคืนเยอะอย่าให้ไหลตกพาน
วันในเป็นวันยิ่งใหญ่ซึ่งจึงเฮาจะได้ให้มันสูงขึ้นใหญ่ เกี่ยวเสือใจ พี่น้องไต อย่าไว้